เมืองไทยนี่ดีนักหนา มีน้ำมี
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูนิวอีกเช่นเคยนะคะ ครูประจำชั้นอ.1/6 เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ต้นคลิป คุณครูเปิดเพลงอะไรให้เด็กๆฟังคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เพลงชาติไทยนั่นเอง ไหนใครได้ยินเสียงเพลงชาติไทยแล้วเราต้องทำไงคะ ยืนตรงเคารพธงชาติใช่ไหมคะ ไหนใครยืนตรงและร้องเพลงชาติไทยตามบ้างเมื่อกี้ ยกมือขึ้น เก่งมากๆเลยค่ะ คุณนิวเชื่อว่าเมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาติไทยเด็กๆก็ต้องยืนตรงเคารพธงชาติและเด็กๆหลายคนก็สามารถร้องเพลงชาติไทยได้ วันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน คุณครูนิวนะคะ มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆท่องตามคุณครูนิว1รอบนะคะ พร้อมทำท่าประกอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมๆกันนะคะ คำคล้องจอง ธงไทยไตรรงค์ ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสีนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ คำคล้องจอง ธงไทยไตรรงค์ ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสีนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมๆกันเลยนะคะ คำคล้องจองธงไทยไตรรงค์ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสีนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เป็นไงบ้างคะ เด็กๆท่องและทำตามได้ไหมคะ ไหนใครท่องและทำตามได้ ยกมือขึ้น เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ และสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้ในหน่วย เรารักประเทศไทยนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 30 กับหน่วยการเรียนรู้เรารักประเทศไทย และเช่นเคยวันนี้ครูนิวก็มีความรู้มาฝากเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องธงชาติไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนิวมีความหมายและความเป็นมาของธงชาติไทย มาบอกให้เด็กๆได้เข้าใจนะคะ จากคลิปวิดีโอที่ครูนิวทำขึ้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปฟังความหมายและความสำคัญของธงชาติไทยพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยเรารักประเทศไทย วันนี้ครูนิวมีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่อง ธงชาติไทย เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของธงชาติไทย ว่ามีความหมายว่าอะไรบ้าง และมีความสำคัญอย่างไร ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ธงชาติไทยประกอบด้วย3สีหลัก ได้แก่ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน มีการแบ่งเป็นริ้วจำนวน 5 แถบ ซึ่งแถบในสุดเป็นสีน้ำเงิน ถัดมาด้านนอกทั้งด้านบนด้านล่างเป็นสีขาว และสีแดงตามลำดับ ทั้งนี้แถบสีน้ำเงินมีขนาดใหญ่กว่าแถบสีอื่นเป็น2เท่า ส่วนสีต่างๆมีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ อย่างไรก็ตามมีการเรียกชื่อธงนี้ว่าธงไตรรงค์ ไตรมีความหมายเท่ากับ3 รงค์มีความหมายเท่ากับสี เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์เครื่องหมายแห่งไตรรงค์ไว้เมื่อพ.ศ.
2464 โดยได้นิยามความหมายของธงไตรรงค์ว่า สีแดงหมายถึงเลือดอันยอมพลีชีพให้แก่ชาติ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์แห่งพระพุทธศาสนาและธรรมะ สีน้ำเงินหมายถึงสีส่วนพระองค์ขององค์พระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ต่อมาครูนิวมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวันพระราชทานธงชาติไทยนะคะ วันพระราชทานธงชาติไทยตรงกับวันที่ 28 กันยายนของทุกปี โดยเป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธง พ.ศ. 2460 เพื่อให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง โดยประกาศไว้ณวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2460 ค่ะ และนี่ก็คือความหมายและความสำคัญที่เด็กๆทุกคนต้องเรียนรู้และทำความรู้จักเกี่ยวกับธงชาติไทยติดตัวไว้นะคะเด็กๆ
ไงบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักกับ ความหมายและความสำคัญของธงชาติไทยแล้วใช่ไหมคะธงชาติไทยของเราเมื่อกี้เหมือนในคำคล้องจองเลยมีกี่สีคะ3สีใช่ไหมคะ3สีใช่ไหมคะ ตามรูปเลยใช่ไหมคะนี่คือรูปธงชาติไทยใช่ไหมคะธงชาติไทยของเรามี3สีนะคะสีแดงหมายถึงอะไรนะคะเด็กๆทบทวนหน่อย สีแดงหมายถึง ชาติใช่ไหมคะสีขาวล่ะคะสีขาว หมายถึงศาสนา แล้วสีน้ำเงินล่ะคะหมายถึงอะไรเอ่ย พระมหากษัตริย์เก่งมากเลยค่ะเด็กๆและวันนี้ครูนิวก็มีความรู้มาฝากเด็กๆแต่เพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้คุณครูท่านใดจะมีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆอีกเด็กๆรอชมคลิปกับคุณครูในวันพรุ่งนี้นะคะและท้ายคลิปเด็กๆอย่าลืม ทำภาระงานกับพี่การ์ตูนดูซิว่าวันนี้พี่การ์ตูนมีภาระงานอะไรมาให้เด็กๆทำทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปงานของเด็กๆส่งให้คุณครูในไลน์ ของเด็กๆในไลน์กลุ่มห้องของเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ครูนิวต้องไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องธงชาติไทยไปกับคุณครูนิวใช่ไหมคะ วันนี้นะคะพี่การ์ตูนมีการบ้านให้เด็กทำอย่างด้วยกันก็คือ ใบงานระบายสีภาพแผนที่ประเทศนั่นเองค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งไว้ในไลน์ให้คุณครูประจำชั้นตรวจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย